นี้เราจะเข้าสู่ vlog การไปจับปูของเรานะคะ พี่แมทมีเรือจิ๋วนะคะ แล้วเดินขึ้นเรือไปเลย ที่เผลอเหยียบหินเจ็บมาก
ลำนี้ต้องมีชื่อด้วยใช่ไหมครับ
มี aficionado
Aficionado
Afici
We brand everything
Aficionado
aficionado.
นี่ออกเรือแล้ว
ไม่ใหม่ใช่ไหม ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง
โว้
เมาเรือไหมครับ
วไม่เมาค่ะ ปูแล้ว อ๋อ นี่โมนี้เขียนชื่อติดไว้ตรงนี้
ไม่ได้
โอ้
มันกินไม่ได้ตัวเมีย
No truth.
ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได
Wait, the the bait's gone.
้
Yeah.
อ้าว
เออถ้าไม่ได้สักตัวเดี๋ยวแวะแวะที่พูดกัน
เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ยมาแล้วอีกแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว
เหมือนเหยื่อยังอยู่
โอ้ยโอ้ยพี่แม็กครับ
มีไหม
ครับครับสาย
หนักไหม
หนัก
You can do it.
ช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
ช่วยกัน
please please
Let's go.
let's go
Come on, boy.
come on
มีตัวหนึ่ง
มีมีมีหนึ่งตัว
<laughs> This one, little one.
ตัวเล็ก
A little one
ตัวเมียอีกแล้ว
ตัวเท่าพลอยเลย
แม่
<laughs>
แล้วมีวิวที่นครนายกเซมอย่างนี้เลยพี่
อ่าเอาขึ้นมาเร็ว
โอ้ ตัวใหญ่มาก
นั้นทิ้งใน cooler ได้
No
Stop fighting.
I'm not going.
ของเรา
ใช่
อาจจะโดนขโมยไปแล้วมั้ง
คิดว่า